สวัสดีครับน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนเป็นไง ตอนนี้พี่อยู่ในเมืองของเจ้า Clockman นะครับผมเป็นไง อัปเดต patch ใหม่ Toilet Tower Defense โคตรสวยเลยปะกิจกรรมมาเพียบแล้วแบบว่าตั้งนานไม่อัปเดตใช่ไหมครับ มาอัปเดตในวันเปิดเรียนวันจันทร์น้องๆแบบคนแบบว่าโหเซ็งเลยพี่ไม่ได้ฟาร์มไม่ได้เล่นกับเขาเลยโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันพุธนี้วันเสาร์อาทิตย์เล่นได้เนาะโอเคเดี๋ยวมาดูพี่รีวิวดีกว่าตัวใหม่มาเพียบเลย Ultimate ตัว Ultimate Titan Upgrade Clockman ใช่ไหมพี่ยังไม่ได้นะครับพี่ได้เจ้านี้มานะ Godly นะครับโอเคไหมเจ้า Godly นะตัวนี้โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูดีว่าเจ้า Godly ตัวเนี้ย มันเป็นยังไงบ้างมันเจ๋งแค่ไหนเราไปลองเล่นกันปะเผื่อบางคนยังไม่ได้เนาะตอนนี้มีแค่820กว่าตัวเองตอนที่พี่ได้มามีประมาณ400มั้งก็ถือว่า ออกน้อยนะวันหนึ่งประมาณ800ถือว่าออกน้อยนะครับ10วันก็ 8,000 ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำอยู่นะถ้า10วันก็ประมาณ 8,000 ยังน้อยกว่า DJ TV Man นะครับถือว่าเป็น unit ที่ออกค่อนข้างยากนะครับตอนนี้กิจกรรมมาใหม่มีเพียบเลยนะสามารถเล่นได้นะครับผมอย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับที่เกม Toilet Tower Defense นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าในเกมว่า map ใหม่แล้วก็เจ้า Godly ตัวใหม่เนี่ยมันจะโหดมันจะเจ๋งแค่ไหนโอเคปะ มาแล้วครับตอนนี้เราอยู่ใน map ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่เลยไปฟาร์มเงินมาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะวางเจ้า Godly ตัวใหม่นะครับผมเจ้า Chief อันนี้นะ Chief Clockman นะครับผมเจ้า Godly ตัวใหม่เลยเห็นปะเป็นไงดูระยะตอนแรกวางพี่จะวางประมาณตรงนี้นะครับ แป๊บนึงนะปึ๊บขอเล็งก่อนประมาณตรงนี้แล้วกัน ชุบ โอเคเห็นไหมว่าเลเวล1พอเราวางไปแล้วมีอะไรบ้างเรามาดูทีละอย่างโอเคดูจากโมเดลก่อนนะครับเจ้า Chief Clockman นะโอเคเป็นโมเดลที่แบบว่ามีไฟ โคตรเท่เลยเห็นปะ ตัวเล็กแต่สวยนะ โอเคเป็นเจ้าหัวหน้า Clockman นะครับผมแล้วก็ มีระยะที่ค่อนข้างกว้างนะครับ30นะครับ30เนี่ยค่อนข้างใช่ไอวงข้างนอกพี่ไม่แน่ใจว่าใช่30ไหม30น่าจะเป็นวงนี้นะครับวง buff นะใช่ไหม แล้วก็มันจะ spawn ที่เจ้านี่นะ Clock Spider นะครับมันจะ spawn คล้ายๆไอ Camera Speaker เอ้ย Camera Helicopter อ่ะมันจะ spawn คล้ายๆกันนะครับคือ มันวางใกล้เส้นไหนมันก็จะ spawn ไปเส้นนั้นนะครับสมมุติถ้าพี่วางใกล้เส้นนี้ดูนะสมมุตินะ เห็นไหมมันก็จะวาง spawn ออกมาตรงใกล้เส้นเห็นปะครับ ก็คือประมาณนี้นะไม่เหมือนกับเจ้า Engineer นะครับเจ้า Engineer ถ้าเราวางตรงไหนก็ได้ใน map มันจะ spawn ออกจากหน้าบ้านเราใช่ไหมครับหน้าบ้านเราเนาะแต่นี่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นแนวมี damage ด้วยเห็นปะตัวมันโจมตีเป็นอะไรเอ่ยระเบิดปะระเบิดหรือนาฬิการะเบิดปะแบบไดนาไมต์ไหมมองไม่ทันอ่ะใครรู้ช่วยบอกพี่หน่อยนะพี่มองเป็นไดนาไมต์นะ โอเคแล้วก็มี buff ด้วยนะครับ buff นี้จะเป็น buff คล้ายๆ buff ของ skill level 10ใน Endless Mode ถ้าเราฟาร์มถึงคือส่งเจ้าโถส้วมตัวแรกที่อยู่หน้าสุดกลับไปจุดเริ่มต้น skill เดียวกันเลยโอเคไหมเดี๋ยวพี่ใช้ให้ดูนะครับเดี๋ยวใช้ดูตอนนี้ไม่ใช้เนาะเราก็มานี่ก่อนนะอัปเกรดปุ๊บมันจะ เป็น damage เท่าไหร่เอ่ยเป็น 2,000 นะเห็นปะ damage ค่อนข้างแรงแล้วนะครับค่อนข้างแรงเห็นไหมว่า เมื่อกี้โถส้วมยืนเต็มเลยนะ ยืนเต็มเลยโดน damage แบบจะเรียกว่า AOE ได้ไหมอ่ะจะเรียกว่า splash ก็ไม่ใช่จะเรียกว่าอะไรดีอ่ะ AOE เหรอแต่มันกระจายแบบทั่ว map อ่ะทั่ว map ในวงที่อยู่วงมันอ่ะ โกงมากแล้ววงนี้ลืมพูดนะคล้ายๆเจ้า Leprechaun เลยนะครับจะ buff damage ไม่ใช่ buff damage buff range นะครับ buff ระยะการโจมตีระยะทุกอย่างระยะที่ใครที่อยู่ในเนี้ยจะ buff ระยะหมดอ่ะดูดีเจจะ buff ระยะมา5เลยเห็นไหมอยู่ที่เราจะอัปเกรดเท่าไหร่นะ ตอนนี้ระยะ range อยู่ที่ประมาณ 5% ใช่ไหมครับเราอัปเกรดดูนะเลเวล3ปุ๊บเป็นไง damage 5,000 คือเลเวล2เมื่อกี้น้องก็เห็นใช่ไหมกระจายแบบตุ้มตามแบบ โอ้โหสุดเวอร์อ่ะเดี๋ยวพี่ขอวางเลเซอร์เขียวตรงนี้ได้ไหมครับเมื่อกี้มันหลุดมาแล้วเนาะ ปุ๊บให้ดูเลเซอร์เขียวก่อนเลยโคตรไกลดูดินี่คือระยะแค่ 8% เองนะ โดน buff ไปอ่ะ max ของมันน่าจะ15ป่ะถ้าพี่จำไม่ผิดงั้นพี่ up ไปเลยนะ up ให้ตันไปเลยป่ะ ให้ตันไปเลยแล้วกัน โอเคไหม จะได้รู้เลยว่าเป็นยังไงดูน้องดู Leprechaun น้องจำวงมันได้ใช่ไหม มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะในการ buff เพื่อนอะน้องดูเจ้ากอลลี่ตัวนี้ เจ้า Chief Clockman ดูดิ คือแบบ มันเกินมัน buff แบบว่าดูคือเพื่อนอยู่ในวงเนี่ยถ้าน้องไปลงเอเลนเนี่ย คือตอนนี้มันวางกันแบบ40ตัวใช่ไหมโอ้โหเพื่อนคือแบบ hyper อยู่ในเนี้ยครบพี่บอกเลยได้ครบแน่นอนและระยะที่ buff ดูนะครับ max 15นะครับ range บวก 15% คือแบบว่า OP จัดจะทำให้เจ้า Leprechaun ตกกระป๋องแน่แน่แน่นอนแต่ข้อเสียที่พี่ไปลองเล่นมานะครับ ตาเดียวสองตา ดูนะครับ มันโดน stun ครับมันไม่เหมือนเจ้า Leprechaun นะ มันยังโดน stun มันโดน stun นะครับมันไม่เหมือน Leprechaun ที่กัน stun กัน CC นะโอเคป่ะ ก็คือมันยังมีจุดที่อ่อนกว่า Leprechaun แต่ข้อดีคือเยอะมากแล้วน้องเห็นตัวที่มัน spawn ออกมาไหมครับ Clock Spider ตัวนี้ดูเลือด 500,000 500,000ถือว่าเยอะนะครับในตัวเดียวถามว่าทำไมถึงเยอะน้องอย่าลืมว่ามัน spawn ออกมาเนี่ย500,000แล้วมันยังมี damage ของตัวมันอีก 15,000แล้วแถมมันยัง buff เพื่อนที่อยู่ในวงอีกโอ้โห unit ที่ครบเครื่องขนาดนี้ มันจะมีอะไร คือสุดไปกว่านี้อีกไหม ใน patch เนี้ยถ้าไม่ใช่เจ้า ultimate อัปเกรด Titan Clockman พี่บอกเลยกอลลี่ตัวนี้คือแบบ OP อ่ะ OP คือแบบสมกับการเข้า patch นี้เลย แล้วก็ราคาพี่ว่าไม่น่าสูงตัวนี้หาซื้อได้จับต้องได้นะครับไม่น่าราคาแพงเท่า ultimate แน่นอน เป็นตัวที่มีไว้เล่นดีกว่าดีแน่นอนดูดีเลยอ่ะพี่อัพฟาร์มก่อนพี่มัวแต่อวยกอลลี่ลืมอัพฟาร์มเลยโอเคไหมนี่คือตัวเดียวนะชิวๆอันนี้คือพี่ไม่ได้มาเล่นแบบเล่นเร็วเล่นให้จบไวนะเล่นให้น้องๆดูว่าเดี๋ยวพี่วางมิววิ่งอีกทีนึงนะเพื่อ follow ให้ดูว่าตัวมันทำอะไรได้บ้างเห็นไหมครับ damage 15,000ระยะ60 60นี่พี่ว่า โอ้โหเกินอะแล้วระยะ buff มันเท่าไหร่อะระยะ buff ประมาณนี้เท่าไหร่น้องว่าเท่าไหร่ครับ50ปะ50ได้ไหมเนาะ น่าจะ50เนาะ แล้วคืออย่าลืมนะตัวมันเองอะมันก็ buff ตัวมันเองได้นะถ้าพี่เอาอีกตัวหนึ่งมาอัปเกรดตันอะมันก็จะ buff ตัวมันเองนะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเจ้า Clock Spider พอวางใกล้เส้นนี้มันจะเดินเข้าเส้นนี้เห็นไหม โอเคนะ ก็ damage 15,000อันนี้แล้วก็เลือดที่มัน spawn ออกมาพี่ว่ามันเป็น unit ที่ครบเครื่องนะ ออกแนวแบบว่ามี damage support ให้ทีมเพิ่มระยะการโจมตีแล้วก็ มีพวกแบบเนี้ยกันตัวหลุดอะเมื่อมีตัวหลุดมาเนี่ยเรามีเลือด500,000คอย support คอยชนตัวเล็กตัวน้อย เฮ้ยใช้ได้ นะครับเดี๋ยวพี่อัพอีกตัวหนึ่งให้ตันเลยนะโอเคประมาณนี้นะ เท่ากับว่าตอนนี้เจ้า Clock Spider ที่พี่ออกมา มันจะ damage 1 ล้าน เฮ้ย วางแค่2ตัว damage หมื่นล้านในหมื่นล้านโอ้ยลิ้นพันวางแค่2ตัว damage 1 ล้าน ถ้าพี่วาง20ตัว damage เท่าไหร่10 ล้านเหรอ damage จะ10 ล้าน แล้วถ้า spawn ออกมาทีๆนี่คือไม่วิ่งกันมั่วซั่วตัวเหลงคือแบบเละเทะตุ้มเป๊ะกันไปเลยเหรองั้นเรามาลองดูกันไหม ลองดูกันไหม ลองดูกันไหมว่าถ้าออกมามั่วซั่วตัวเหลงเนี่ยโอ้โหเดินกันแบบ เดินกันจ้าละหวั่นเลยนะพี่บอกเลยนะ วุ่นวายเลยนะเราลืมนึกถึงจุดนี้ไปเลย จุดข้อดีที่ Camera Helicopter กับ Engineer ทำไม่ได้อย่างหนึ่งเลย ตัว spawn ในตัวในเกมตอนนี้มี3ตัวใช่ไหมครับคือ มันจะวางได้กี่ตัวถูกไหม Camera Helicopter วางได้2ตอนนี้เราวางได้3แล้ว เราดีกว่าแน่นอนมันดีกว่าอยู่แล้วเพราะมันตัว epic และ Engineer วางได้4ใช่ไหมครับ งั้นเรามาดู ว่าเจ้า Clockman ตัวนี้เจ้า Chief Clockman ตัวนี้หัวหน้า Clockman จะวางได้5ไหมพี่ก็ไม่พี่ก็ลืมนึกไปเลย ปึ๊บ5ได้ครับคือไม่ unlimited unlimited เลย unlimit เอ้ยคือแบบลิ้นพันกันจังเลยคลิปนี้โอเคเฮ้ยวางแบบ เวอร์อะเวอร์เวอร์จัด คือวางเล่นเท่าไหร่ก็ได้หรอ เฮ้ยเกินไปนะดูแมงมุมพี่โอ้โหออกมาเยอะแยะเลยนะใครแบบว่ากลัวแมงมุมก็ไอ้นี่หน่อยนะครับเฮ้ยแมงมุมพี่ออกมาแบบเยอะแยะเลยนะดูดิ <laughs> เดี๋ยวพี่ขอขายตัวหนึ่งก่อนนะพี่ขอลองวางดีเจได้ไหมครับ วางดีเจนะ buff ดูฟรีว่า จะ damage เท่าไหร่นะครับอันนี้พี่ up แล้วเนาะอันนี้ up แล้วเนาะตัวไหนนะ up ตัน damage จะจาก 15,000 โดดไปบวกที่ 3,750 นะครับเป็น 18,750 โคตร OP cooldown ลดลงจาก 0.5 เหลือ 0.38 ลืมพูดถึง cooldown ไปนะครับ cooldown อยากให้สังเกตนะ cooldown จะอยู่ที่ 0.5 ถึง 0.5 คือ cooldown ให้คิดถึงเชฟปะ cooldown มันจะอยู่ที่ประมาณนี้ไม่เพิ่มไม่ลด โอเคถือว่าโอเคเจ๋งพี่ว่าตัวนี้ เป็น unit ที่ พี่บอกเลยสมควรกับการซื้อครับต้องซื้อเป็น unit ที่ จะทำให้น้องๆเซตของน้องๆ combo ของน้องๆที่เล่นกับเพื่อนหรือ Endless หรืออะไร จะโหดขึ้นแบบ 100% พี่มั่นใจว่าตัวนี้ต้องมีในเซต ยังไงก็ต้องมีนะครับ แล้ว skill กดย้อนกลับไป เดี๋ยวเราจะมาใช้นะรอแบบเจอบอสไหมตอนบอสเนาะ บอสมันจะออกมา wave 50ป่ะ โอเคป่ะแต่พี่ชอบตรงที่มันวางกี่ตัวก็ได้คือแบบ ตัวมัน mechanic เยอะมากอะ วางกี่ตัวก็ได้ โหแล้วก็ spawn ออกมาเยอะแล้ว spawn ออกมา500,000 spawn ออกมา500,000ปุ๊บ อะไรนะ คือแถมมี damage โจมตีอีกวง damage ก็คือ โคตรไกลแถม buff ระยะเพื่อนอีกคือมัน น้องมันต้องการอะไรอีกครับจาก unit ตัวหนึ่ง น้องต้องการอะไรจาก unit ตัวหนึ่งอีกครับถามหน่อย มันไม่มี มันทำได้แบบเกินหน้าที่ของ unit ตัวหนึ่งที่มันควรจะมีแล้วอะ มีทั้ง damage มีทั้ง buff มีทั้งโห คือตัว godly ตัวนี้คือแบบ คุ้มพี่บอกเลยคุ้มค่าแก่การครอบครองโอเคปะ ต้องไปจับ ไปหาซื้อไปเปิดเองนะใครได้ก็แบบว่าเก็บไว้เล่นเลยพี่บอกแล้วตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าอนาคตจะราคาตกยังไงแต่ เป็น godly ที่สมกับ godly นะพี่ว่าสมกับ godly มากๆมากๆเลยเผลอๆเอาไปลง Endless ได้นะแต่พี่ยังว่าไม่รู้ว่าจะได้ไกลแค่ไหนนะครับ แต่พี่ชอบระยะระเบิดมันมากเลยดูดิ คือแบบ เห็นปะไดนาไมต์ปะใช่ไหมไดนาไมต์หรือข้าวต้มมัด <laughs> ไอ้นี่มันไอ้นี่นี่หว่า Magnet Scientist ใช่ไหมของ Dom Studio ใช่ไหมครับ โอเค โหคือแบบ OP จัด OP จัดเฮ้ยแต่ตัวเนี้ยอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องปรับ target ปะเพราะมันโจมตีเป็นวงแบบวงอย่างเงี้ย target ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องปรับเลยเนาะมันจะโจมตีให้หมดที่อยู่ในวงใช่ไหมครับเข้ามา ใช้ได้ใช้ได้พี่บอกเลยว่าเจ๋งตัวนี้เจ๋งแจ๋วนะเจ๋งแจ๋วน้องๆชอบไหม โคตรเก่งเลยนะดูดิพี่ว่ามัน Clockman ตัวนี้คือแบบ สุดเกิน สุดเกินลืมบอกไปเลือดตอนแรกอะ ถ้าเราวางใหม่ๆอะ มันยังมีเลือดแบบเลือดน้อยอยู่นะครับ ดูนะปึ๊บ ตอนเรา spawn มาใหม่ๆเห็นปะ เลือดมันอยู่ที่ประมาณแบบว่าแค่ 20,000 เองนะยังไม่เยอะนะครับ โอเค แล้วก็อัปเกรดตันจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 โคตร OP โคตร OP น้องๆว่าไงกับ unit ตัวนี้ครับชอบกันไหม ถ้าชอบพิมพ์บอกพี่หน่อยนะโอเคบอสออกมาแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะคร่าวๆ godly ตัวนี้สมกับราคาที่ ต้องจ่ายไปไหมราคาตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ พี่ว่าน่าจะประมาณ hyper 2ตัวไหม เดานะโอเคเห็นไหมนี่นะเดี๋ยว buff พี่กดนะครับมันจะย้อนส่งกลับไปนะ ตรงจุดเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวพี่ลองดูนะสมมติถ้าบอสไปอยู่หน้าบ้านเราแล้วเราตีไม่ทันใช่ไหมกดได้นะหรือถ้าใครแบบเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินก็ได้นะครับโอเคมันขี่พี่อยู่เดี๋ยวพี่ลองกดตอนมันขี่นะ ปุ๊บเห็นไหม มันกลับมาหน้าบ้านเห็นไหมครับแต่ cooldown 600 วินะครับก็ประมาณ10นาทีค่อนข้างนานนะครับแต่ใน Endless Mode พี่ว่าก็ไม่นานเนาะประมาณ2 wave wave กว่าๆก็ประมาณนี้คลิปนี้คร่าวๆนะครับก็รอเจ้าของเราเคลียร์เรียบร้อยโอเค ก็ประมาณนี้ Chief Clockman ตัวนี้ก็บอกว่าโคตรเก่งนะครับ เจ้าหัวหน้า Clockman ตัวนี้บอกเลยว่า godly ตัวนี้สมกับราคาที่ต้องเสียไปนะ ที่พี่ซื้อมาพี่ว่าคุ้มมากพี่ดีใจมากเลยตัวนี้ที่ได้มานะครับผมน้องๆคนไหนยังไม่มีก็ไปเล่นกิจกรรมได้นะครับ กิจกรรมเล่นฟรีนะสะสม เห็นไหมว่าเราจบเกมเนี่ยตาหนึ่งได้250นะครับกล่องที่เปิดใช้ราคา300เท่ากับว่าเราลงประมาณ2ตา3ตาอ่ะ3ตาได้3ตาได้เท่าไหร่750เปิดได้2กล่องครึ่งอ่ะประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็ลองไปเล่นดูนะครับ เห็นไหมว่าเท่สุดๆเลยตัวนี้ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย